เจ็บจนได้ กับวันนี้ พูดผีตนใดกัน สิ่งให้เธอมันเปลี่ยนไป จบจนได้ ยังปวดร้าว ไม่นึกว่าคนเรา ทิ้งขว้างกันได้ง่ายได้ แต่อย่าคิดว่าฉันไม่มีหนทางอื่น ถึงใจมันคม ขืน แต่สักวันก็คงหายแค่ผู้หญิงที่รักไม่จริงทิ้งกันไป ไม่ทำให้ถึง ตาย เรื่องแค่นี้มันขี้หมา ถึงจะเจ็บสักเท่าไร ไม่มีหรอกน้ำตา ถึงจะเจ็บสักเท่าไร ไม่มีหรอกน้ำตาถึงจะเจ็บสักเท่าไร ไม่มีหรอกน้ำตา อาจจะบ้า อาจจะเพียง ก็เพราะเธอวนเวียน มาหลอกตามาหลอกใจ ขอบคุณครับ
เยี่ยมมากนะครับเยี่ยมมาก กำลังใจนะครับกำลังใจมอบให้กับพี่แนทนะครับ เชิญเลยนะครับถ้ามีมาอีกนะครับเป็นแบงค์ 1,000 เก่าๆก็ได้นะครับแนทไม่เป็นไรนะครับแนทไม่ว่าแม่แม่พ่อพ่อนะครับมอบกำลังใจ มอบเป็นค่าเครื่องบินไปกรุงเทพ ครับจะเข้าประกวดนะครับมอบเป็นค่าเครื่องบินให้กับน้องแนทนะครับ กับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มีกำลังใจอันเปี่ยมล้นนะครับ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ทศพรสุปัญญานะครับแล้วก็คณะคุณครูคณะอาจารย์จากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนะครับที่ได้เป็นผู้คอยแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาให้กับน้องแนทนะครับให้กับน้องแนทในโอกาสนี้ อย่าลืมนะครับเสียงโหวต เพื่อชื่อเสียงของชาวจังหวัดอุดรธานีลูกหลานของคนอุดรธานีจะมีชื่อขึ้นระดับประเทศอยู่ที่การให้กำลังใจจากพวกเราทุกคนนะครับเพราะนั้นขอฝากชื่อน้องแนทนะครับเด็กชาย เด็กชายสิริพงศ์ศรีสุขานะครับ